มานี่ โอ้ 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 เลื้อย ปลากะมีแต่ตัวใหญ่ๆ แต่ปลาซิวก็มีอยู่ มีมองปลาซิวด่างหนึ่งนะ อันนี้เฮาก็แห้งแล้วได้ โอ้ แดงคักขนาด ปิ้งแลด สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านที่ติดตามและกะฮับชม เป็นกำลังใจให้กับช่องบ่าวเพชร มื้อนี้กะอยู่ป่าคือเก่าทุกคน คือตอนนี้กะเฮาสิได้ออกไปหาอยู่หากิน เป็นแนวเลอกะติดตามฮับชมไปเบิ่งนำกันเลย ว่ามันสิหมานหรือมีหมาน ไปมื้อนี้นี่ฝนกะตกได้ ลิ่นยิบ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 อยู่ แต่ตกมีแฮง กะพอไปได้ ไปหาอยู่หากิน มื้อเช้านี่กะมีหมานทุกคน ไปกะเห็นอยู่แต่มีพอได้ เนอก็ได้ เดี๋ยวมาลุ้นกันตอนแลง ว่ามันสิเห็นหรือไม่เห็น เห็นก็มันสิได้หรือไม่ได้ ฝนตกเนี่ยสำบายตา เหยียบไปตองก็มันมีดังทุกคน สำบายเลย แต่กะยะได้หน่อยหนึงนะ นกกระแซวอยู่ปะไกลๆ นึง ลงไปจับทางนั้น สิได้หายิงนกแถวกลางด่านนี่ลองเบิ่งก่อน จักสิได้บ่ได้ได้ห่างก็ได้ เฮาสิเลาะไปเรื่อยๆ นะ วิดด่านนี่ก็สิเป็นดง เฮาดงใหญ่ทุกคน แถวด่านนี่ก็เห็นนกดำโตดำเลอหามันอยู่ไกล โอ้ มื้อนี้นี่เงียบเลยทุกคน ยังบ่เห็นไปเลย เห็นนกตัวเดียวมันก็สะม้อยเลย มันสิมีแนวใดอยู่บ่มื้อนี้นี่ เข็นมีแนวใดนี่ ว่ายเมื่อกะเอามองปลาซิวเบาไก่และลงน้ำ เข็นมีได้แต่แท้ก็ได้ วิทย์ห้องโฮยนี่ไปกะสิเป็นดกใหญ่นะบัดนี้นะ โอ้ น้ำนี่ได้ปลาคือละได้นะ ยุงกินขนาดโลดทุกคนนะ เปิดเสงก็แกไก่ป่ากะ มันมีเฮาซ้ำ มันเห็นค่อยก่อนบัดนี้เลย เดี๋ยวบัดนี้กะสิได้ไปต่ออีก ไก่ตัวเดียวนะ เข็นหลายตัวนี่เฮาอยู่ เฮาตามดงพัดแห้งสมอยอยู่ทุกคน สิได้เลบไปตามด่านลองเบิ่ง ตามด่านนี่ได้ยินเสียงนกอยู่ ค่ำแล้วก็สิได้หาเลาะเมือเซอบอนก่อนทุกคน เมือหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแนวใหม่ก่อน บางทีเฮาเมือนี่สิได้ชวนทีมงานหาเอามองไปเซอเด้ เพราะว่าไปหาทางบกก็บ่ได้เลยมื้อนี้นะ เดี๋ยวติดตามมาเบิ่งนำเดียวว่าทีมงานสิได้หรือไม่ได้
ไปแป๊บเดียวหนึ่งนะ
ใส่แป๊บเดียวนะ โอ้
ลองดู
เอาเลย จักนี่เสื้อมองตะเฮิงดอ
ใส่แป๊บเดียวหนึ่งยังวะ ยุ่งไอ้เหลือเนาะ ขนาด
คักอะไรนี่
โย ป้าก็แนมเห็นโลด
ผู้ อ๋อ โต เสื้อแป๊บเดียวได้
วังได้นี่
คักเด้อันนี้
มันได้ในปคอจากสำเคน
บ่ ปลาคอจะซ้ำแหนก็มี
อยู่ในหันนะ
โอ้
อันนี้ลงไป ปุดเข้าพี่
โอ้
บัดมองพัดถึกมองได้
ลูดบ่
ลูด
เออนับ
สิมาจับเอาเพราะว่า มันดีนบาดเดียวแล้วปุดเขาทำเลยแล้ว
ปรากฏก็มีเนาะ
เออปรากฏก็มี
โอ้คักได้แบบนี้ก็ โอ้ได้ของกินแล้วมื้อแรงนี่ก็ได้ อันนี้ไปรัดแรกพอมีมา
มันน้ำมองนี่นะยังไง
มาน้ำมองเนาะ ไม่ได้มองนี่ไม่ได้ของกินเลยอันนี้ มื้อนี้นี่โอ้ ยาวอยู่มองนี่เนาะ
เออมองใส่อยู่ ท้องยางไหมอยู่เทิงผู้ก็มี
เสืออยู่เทิงก็มีโอ้ปลาอันนี้ก็มีเด้ปลาเสริม น่ะนี่โอ้โอ้โอ้ เลื้อยเพราะเป็นตะไปก็ได้นี่ ตัวใหญ่เลยทุกคน คักคักคัก เนาะ ทางทีมงานก็เย็บไปฮื้ออีกหลังนึงเสือไว้อยู่เทิงปุ๊ โอ้นะฮะ มองเลยก็ ถืออยู่ได้ พอได้กินมองก็ได้ สิได้ไปฮื้อมองหลังนั้นก็ ฮื้อพาเดียวเมื่อเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน มองนี่กะพอดีว่าค่อยเซอร์เยอะมาโซนเพิ่นเซอร์ก่อนละ แต่ก็มานปลาอีบัดดิ โอ้คักเลย นะบ่ไก่ก็หื้อแล้วละมองก็ได้ มานบ่ได้เลยเพิ่น ปลากะ มีแต่ตัวใหญ่ๆแต่ปลาซิวก็มีอยู่มีมองปลาซิวด่างนึงนะ แต่ปลานี่บางทีเฮา
เอาไว้เนาะตัวใหญ่เนาะ
เอาไว้เก็บไว้ปลาตัวนี้เฮาสิกินแต่ตัวน้อยกินพออิ่มทุกคน
เพราะว่าปลาหน่อยสำได้สำหนึ่งนะก็ลายเยอะสำสองนิ้วสามนิ้วสำสองนิ้ว ปลา
เจ้าไหลเอามาก่อนแล้วบ่
ที่ เอาเมื่อก่อนแล้วตัวนะฮะ หัวเลยเด้
โคละ มีปลาซิวอีกทุกคนพอดีว่าเบาไก่เพิ่นโคไว้แล้ว ตัวนี้กาจะได้เก็บไว้ทุกคน อันนี้เฮาก็แห้งแล้วได้ โอ้แดงคักขนาด ปิงแรด ของที่เฮาสิกินมื้อนี้ก็อันนี้ละ นี่ปลาซิว แล้วก็ปลาไหลไก่นำเอาไก่โซ่ซีมือได้มื้อนี้ได้
ของดี อ่า
เอ็นเลยสุกินนี่
ว่าสิ แกง
แกงกินเนาะ
อ่า
แกงสดน้ำ
อืม
พี่เลอะอันนี้
อันนี้สมปลา
โอ้เอ็ดส้มปลาเอ๊ะ
อ่า สมปลาหน่อย
ส้มปลาน้อยได้ฮอตเอ็ดส้มพุ่นนะ
อ่า
สกกระปุกได้บางใหญ่เองเนาะ
เชะ <laughs> ปลาจะน้อยเดียว
เออ เลยสูตรเนี่ยต้มน้ำให้มันเดือดก่อนบ่
ต้มน้ำให้มันเดือดก่อน
โอ้
มันยังบ่ข้าว
ยันปลาข้าว
อ่า
โอ้ฝนนี่ก็ไม่ได้ยาตกเนาะ ลินอยู่แยะแยะ ฝนยาตกแล้วก็เริ่มมาอ้อได้ขาก็ได้ อันมุงขาดอกไม่แม่นขา ปลานั้น ไม่ได้แกงมดซ้ำเนาะ
บ่
ไอ้ส้มได้
เฮ็ดสมน้ำ
แกงพอดีอิ่มก็พอแล้วเนาะ
อ่า
สองคนนะ ส้มปลาก็ได้
อืม อ่อนขนาดเลย โอ้คักเลย
แซ่บเลยบ่
โอ้โหแซ่บเชยได้
แล้วเพิ่งมีข้าวอันนี้
เออ ไม่ก็แบบดอกน้ำสิน้ำจน
รีบเพื่อรีบมันบ่
โอ้ สั่นขนาดแบบ
ขวัญอุ้ยเนาะ สีเน้นๆทุกคน มามามา กินปลาได้มื้อนี้นะ เป็นเมนู กินสัตว์น้ำมื้อนี้
บำรุงสมอง
บ่ หลังจากที่ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มกะ สิได้ไปหาก้านก่อนทุกคน ก่อนจะไปก้านกะแปลงให้มันคือเก่าก่อน เพราะว่าย่านฝนห่ำเด้ ไปบัดนี้กะติดตามไปเบิ่งนำกันเลย ข้อยก็สิได้ไปก้านแถวแคมป์บอนนี่เบิ่งก่อน โอ้นะทุกคน ปลานะ ปลากดก็มีนะ โอ้ น่าเสียดายที่เฮามีนานะ คันมีนานี่ คักเลย เขตมันอยู่แบบน้ำตื้นแค่ได้พอได้นะ เอาพาได้ เขตมันอยู่แบบ ที่มีแคบไปเลยนะ เห็นว่าเสื้อมันอยู่แบบ แคบๆแล้วก็ ฟันไม่ได้ ปลาไหลไก่ทุกคน เจ้เฮาทับซ้ำทางกะไม่ได้ไปก้านไก่ทุกคน ไปก้านขอบเขตที่ บ่ไก่ว่าเห็นซื่อๆนะ ก็สิได้เลาะมาเสื้อบอลแล้วบัดนี้ กระทางก็ไปเห็นซ้ำ จากมันอยู่มงเลย มาฮอดบอนแล้วก็เดี๋ยวสิหาพักผ่อนก่อนบัดนี้ สำหรับการไปหาอยู่หากินมื้อนี้ก็มีหมานทุกคน เดี๋ยวถ้าลุ้นในมื้อต่อไปแล้วก็คลิปต่อไปเลย ว่าสิหมานหรือมีหมานก็ได้ มื้อนี้เฮาก็สิได้ขอถ่ายให้เบิ่งส่ำนี้ก่อนก็ขอขอบคุณขอบใจหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชม